ไฮไลท์อยู่ที่ค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยนอก และใครที่ใช้บริการในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลสมิติเวช โรงพยาบาลพญาไท โรงพยาบาลเปาโล และโรงพยาบาล บี เอ็น เอช ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าแผนนี้นะคะ ถูกออกแบบมาโดยผู้ให้การรักษาพยาบาลระดับโลก ในเครือ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยเขาได้รับการรับรองมาตรฐานสากลโลก มาดูบริการพิเศษนะคะ จากโรงพยาบาลค่ะว่าได้อะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยคือข้อดีก่อนที่เราจะรับการรักษานะคะ จะมีการโทรนัดหมายปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเข้าทำการบริการค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ จะมีการบริการ Fast Track ให้ด้วยหลังจากที่ลูกค้าเข้าเป็นผู้ป่วยในแล้วนะคะ มีเรื่องของการจัดเตรียมที่จอดรถ แล้วก็มีห้องรับรองพิเศษด้วย รวมทั้งการชำระเงินแบบรวดเร็วค่ะ หลังจากที่ลูกค้ากลับบ้านแล้ว เรายังมีบริการรถรับส่งถึงบ้าน และมีบริการให้คำปรึกษาหลังจากที่ออกจากแอดมิดแล้วนะคะ คุณสามารถแชทคุยกับคุณหมอได้เลย ซึ่งแผนประกันสุขภาพนะคะ ถูกออกแบบมาด้วยกันถึง สอง แผน แผนแรกเนี่ยจะเป็นวงเงินการรักษาอยู่ที่ หกสิบ ล้านบาท และแผนที่สองนะคะ จะเป็นวงเงินการรักษาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท แล้วมาดูกันค่ะว่า หกสิบ ล้านบาทนี้นะคะ จะเหมาะกับใคร หกสิบ ล้านบาท เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว และได้รับมาตรฐานสากลระดับโลกค่ะสำหรับผู้ป่วยทั่วไปนั่นเองค่ะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ ค่าห้องจะให้คืนละ เก้าพัน บาทต่อคืน และทุกอย่างจะเป็นวงเงินเหมาจ่ายหมดแล้วนะคะ และสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านค่ะ เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่ต้องการวางแผนที่จะมีลูกนะคะ วางแผนคลอดบุตรค่ะ เพราะว่าในส่วนนี้นะคะ จะครอบคลุมในเรื่องของการรักษาพยาบาลจากการตั้งครรภ์และการคลอดบุตร รวมไปถึงภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์ และก็ภาวะแทรกซ้อนขณะคลอดด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ แผนนี้ไฮไลท์อยู่ที่ค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยนอกหรือ โอ พี ดี หาหมอรับยากลับบ้าน เป็นแบบวงเงินเหมาจ่ายนะคะ จ่ายตามจริงตามวงเงินเลยตั้งแต่ หกสิบ ล้านจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเนี่ย เจ็ดกล้าการันตีเลยค่ะว่าในท้องตลาดเนี่ยแผนประกันสุขภาพที่มีวงเงินเหมาจ่ายของผู้ป่วยนอกแทบจะไม่มี และสำหรับใครนะคะที่ชอบการรักษาเชิงป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ การฉีดวัคซีนนะคะ หรือการทำกายภาพบำบัดก็คุ้มครองด้วย รวมไปถึงการทำทันตกรรมนะคะ การตรวจสุขภาพในช่องปาก และการตรวจสุขภาพสายตาก็คุ้มครองเรียบร้อยค่ะ อยู่ในแผนนี้นะคะ ครบจบในแผนเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแผนนี้นะคะถูกออกแบบมาอย่างดีโดยผู้เชี่ยวชาญค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจแบบแผนประกันดีๆแบบนี้ กดติดตามและคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะมาตอบคอมเมนต์ทุกคนค่ะ